แกะมาเลยอยากทำอะไรทำเลย บ่ต้องย่าน ลุยเลย เอ้ยแยกมา ฮึ ติดอะไร
ไม่ใช่มีน็อตติดบก
ติดปากโกงนี่
เลย
เอ้ย
เข้าอกไม่ได้
โอ้ เมฆเปิดพัดลมมาลูกเออ ไหนกุ้ยถอดมาแล้วใช่ไหม
ครับผม
โอ้โห ปาติโท คมกริบเลยนี่ นี่กุ้ยนี่บางหมดเลยดิ โอ้
ของเท
ไหนเม็ด นี่นะ
เละหมดแล้ว
เละหมดเลย นี่นะ โอ้ โอ้ อันนี้ก็ไปหมด ไหนครับไม่เคยได้ถอดนะครับโอ้ ชาม บางหมด อ้าวขูดทำความสะอาดก่อนมา
หมอนี่เขียนไว้เนาะ รถแต่อันนี้เป็นไรได้
อ่า
ผิดเด้นะนะเอาชามออกมาเออเออ
จัง โคตรจัง
เออเอา
<laughs>
เออเอาออกชามแล้วนะครับรถเจ้ากุ้ย อ้าวใส่เลย
เอื้อ
ใส่ไปก่อน
ใส่ก่อนนะ
เออใส่ไปก่อนเลยเอา มาเอา เอาใส่ไปก่อน เออ ฮึบ อ่าใช่แล้วใส่เลย อ่าใส่น็อตมาใส่แหวนมา
นี่น็อต นี่แหวน
อ่าดี
ใช่แหวนไหมนี่
ใช่โอ้ยไม่ใช่ เลย เลยฮึบ เดี๋ยวเอาอันนี้ดันดันให้สุดเออเอาแค่นั้นแหละ ยิง อ๋อ โอเค ไอ้ตรงร่องเด้อ เออไอ้ตรงร่อง เลย อ่า เอาฮึร ฮึร เย้
อะไร
ไม่ฟังทำอีก
กบเลย นี่
แล้วมันติดอะไรตรงนี้เหรอ
ยัง
ใส่น็อตให้หมดนะเว้ย อย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวตัวเดียวนะเว้ย
ใส่ครบทุกตัว ไหนไม่ไหนตัวต่อบอก
ได้เหรอ